บทที่ 991 มาลองดูกัน อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ทุกคนต่างตกตะลึงโบกมือทีละคนแต่พลังงานทั้งหมดในร่างกายก็หายไป และพวกเขาก็กลายเป็นคนธรรมดา กัวเว่ยขมวดคิ้วและกำหมัดแน่นแต่พลังงานในร่างกายของเขาก็ถูกระงับเช่นกัน และเขาไม่สามารถแสดงมันออกมาได้เลย นี่ควรเป็นค่ายกลปราบปรามที่ระงับพลังงานของเรา หูปาฉีอธิบาย ท่านอาจารย์หูท่านมีวิธีทำลายวงจรเวทนี้ไหม กัวเว่ยถาม เมื่อพลังงานของพวกเขาถูกระงับพวกเขาไม่สามารถเปิดโลงศพทองแดงได้ และพวกเขาก็ไม่มีทางรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน หูปาฉีส่ายหัว ฉันไม่สามารถทำลายวงเวทขนาดนี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้นสถานที่แห่งนี้ยังใช้ภูเขาเป็นรูปทรงและมีน้ำเป็นดวงตาฉันเกรงว่ามีเพียงปรมาจารย์สายเวทระดับสูงเท่านั้นที่สามารถจัดการรูปแบบอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้ ถ้าฉันเดาไม่ผิดนี่ควรจะเป็นเส้นเลือดมังกรที่จักรพรรดิทุกราชวงศ์กล่าวถึง เขาไม่เข้าใจสิ่งนี้เลยดังนั้นเขาจึงไม่เข้าใจว่าหูปาฉีกำลังพูดถึงอะไร ราชวงศ์ได้ส่งผู้มีความสามารถและคนแปลกหน้าไปทั่วทุกราชวงศ์เพื่อค้นหาดินแดนสมบัติเส้นเลือดมังกรที่สามารถทำให้ประเทศเจริญรุ่งเรือง นี่น่าจะเป็นเส้นเลือดมังกรที่จักรพรรดิองค์ใดองค์หนึ่งค้นพบ แต่ฉันไม่รู้ว่าราชวงศ์ไหน หูปาฉีอธิบายและในที่สุดกัวเว่ยก็เข้าใจอย่างไรก็ตามเมื่อมองไปที่โลงศพทองแดงที่อยู่ตรงหน้าเขา กัวเว่ยก็ยังไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้แบบนี้ แต่ตอนนี้พวกเขาสูญเสียพลังงานทั้งหมดแล้ว และไม่มีทางที่จะเข้าใกล้โลงศพทองแดงได้ ตอนนี้พวกเขาสามารถย้อนกลับไปทางเดียวกันได้ แต่การได้รับภาพภูเขาและแม่น้ำ 9,000 ลี้นั้นเป็นการเดินทางที่คุ้มค่า ในเมื่อเราพบโลงศพแล้วเปิดไม่ได้ เราก็กลับกันเถอะการทดสอบนี้จบลงแล้ว กัวเว่ยต้องออกคำสั่งให้ยุติการทดสอบ หลายคนดูหดหู่เล็กน้อยเดิมทีพวกเขาคิดว่ามันเป็นสุสานของจักรพรรดิและต้องมีสมบัติมากมายอยู่ในนั้น แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรนอกจากภาพวาด และหลงเซียวก็คว้ามันมาได้ ตอนนี้กัวเว่ยพูดแล้วทุกคนอดไม่ได้ที่จะเชื่อฟังท้ายที่สุดไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่ที่นี่พลังของพวกเขาถูกระงับและพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่เมื่อกัวเว่ยกำลังจะพาผู้คนกลับไปเฉินผิงก็ก้าวมาข้างหน้าทันที เดี๋ยวก่อนคุณปล้นของของฉันแล้วจะจากไปแบบนี้ยังงั้นหรือ ดวงตาของเฉินผิงเย็นชาและมีรอยยิ้มบนริมฝีปากของเขา เมื่อรูปแบบถูกเปิดใช้งานในขณะนี้และพลังงานของทุกคนถูกระงับ เฉินผิงลองมันและพบว่าเขาไม่ได้รับผลกระทบเลย สิ่งที่เฉินผิงฝึกฝนไม่ใช่ความแข็งแกร่งสายบู๊ แต่เป็นสายเซียนดังนั้นวงเวทนี้จึงไม่มีผลกระทบต่อเฉินผิง ตอนนี้ทุกคนถูกปราบปรามแล้วแม้แต่กัวเว่ยก็กลายเป็นคนธรรมดาและเฉินผิงก็ไม่กลัวเขาอีกต่อไป เขาแค่ใช้โอกาสนี้คว้าภาพภูเขาและแม่น้ำ 9,000 ลี้ เฉินผิงแกคิดทำอะไร หลงเซียวมองไปที่เฉินผิงแล้วถาม แน่นอนฉันอยากได้ภาพวาดนั้นกลับมา เฉินผิงพูดและเดินไปหาหลงเซียว เฉินผิงแม้ว่าความแข็งแกร่งของฉันจะถูกระงับ แต่แกก็ไม่ดีไปกว่าฉัน ถ้าต้องลงมือเราก็สามารถเอาชนะแกจนตายได้ หลงเซียวไม่กลัวเลยแม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะถูกระงับ แต่เขาก็เชื่อว่าเฉินผิงก็เป็นเช่นนั้น ไม่ต่างจากคนทั่วไปในตอนนี้และไม่มีอะไรต้องกลัว จริงเหรอ มาลองดูสิ เฉินผิงก้าวไปข้างหน้าคว้ารูปภาพด้วยการออกแรงเพียงเล็กน้อย หลงเซียวสะดุ้งและต่อยเฉินผิงหมัดนี้เป็นพลังของร่างกายของเขาโดยสมบูรณ์ โดยไม่มีร่องรอยของพลังงานภายในปะปนอยู่ ปัง หลงเซียวต่อยเฉินผิงที่หน้าอกแต่เฉินผิงไม่ขยับตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของหลงเซียว หลงเซียวรู้สึกราวกับว่าหมัดของเขาต่อยโดนแผ่นเหล็ก และความเจ็บปวดอย่างรุนแรงก็แพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเขา พียะ เฉินผิงตบหนึ่งทีและร่างของหลงเซียวก็บินออกไปเหมือนว่าวที่เชือกขาดและกระแทกเข้ากับกำแพงหินอย่างแรง บทที่ 992 การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้ทำให้ทุกคนมองเฉินผิงด้วยความตกตะลึง ตอนนี้พลังงานของทุกคนถูกระงับแล้ว และพวกเขาก็เป็นคนธรรมดาโดยสมบูรณ์ คุณต้องรู้ว่าการตบจากคนธรรมดาจะไม่มีพลังเช่นนั้น เฉินผิงคุณไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วใช่ไหม ขอภาพวาดให้ฉันหน่อยสิ กัวเว่ยก้าวไปข้างหน้าและจ้องมองที่เฉินผิงแล้วพูด คุณคิดว่าคุณเป็นใครภาพวาดนั้นเป็นของฉันฉันจะไม่มอบให้ใครหากคุณมีความสามารถก็แค่มารับมันเอง คุณไม่ใช่สุดยอดนักบู๊หรอกเหรอ มารับมันมาสิ เฉินผิงยั่วยุกัวเว่ย ทุกคนมองไปที่เฉินผิงและคิดว่าเขาบ้าไปแล้วที่กล้าท้าทายกัวเว่ยอย่างเปิดเผย แกกำลังมองหาความตาย กัวเว่ยดูเคร่งขรึมและจู่ๆก็ยกมือขึ้นตบเฉินผิง แม้ว่าพลังงานของเขาจะถูกระงับแต่ฝ่ามือของกัวเว่ยก็ยังคงทรงพลังมาก เฉินผิงมองไปที่กัวเว่ยที่กำลังรีบวิ่งเข้ามา เขาไม่พอใจกับผู้ชายคนนี้นานแล้ว ทันทีที่เขาเอื้อมมือออกไปเขาก็คว้าคอเสื้อของกัวเว่ยแล้วยกเขาขึ้นมาแบบสบายๆ ในเวลานี้กัวเว่ยเป็นเหมือนไก่ตัวน้อยที่กำลังดิ้นรนอยู่ในมือของเฉินผิงอย่างสิ้นหวัง เฉินผิงปล่อยฉันไปไม่งั้นฉันจะทำให้ชีวิตแกแย่ยิ่งกว่าความตาย กัวเว่ยคำรามด้วยความโกรธทว่าในเวลานี้เขาหน้าซีดเผือด เมื่อถึงจุดนี้คุณยังกล้าขู่ฉันอีกหรือ เฉินผิงกล่าวพร้อมยกมือขึ้นแล้วปัดไปทางหน้ากัวเว่ย ปังปังปัง หลังจากตบติดต่อกันหลายครั้งใบหน้าของกัวเว่ยก็บวมและปากของเขาก็บวมเช่นกัน เมื่อเห็นเฉินผิงกล้าต่อยกัวเว่ยเช่นนี้ ทุกคนก็อ้าปากค้างด้วยความตกใจ แต่ไม่มีใครกล้าสนใจ ในที่สุดพวกเขาก็มองเห็นมันแล้ว ปรากฏว่าวงเวทนี้ไม่ได้ระงับความแข็งแกร่งของเฉินผิงดังนั้นฉากนี้จึงเกิดขึ้น ในกรณีนี้ตอนนี้เฉินผิงคือท้องฟ้าและเป็นจักรพรรดิและไม่มีใครกล้ายั่วยุเขา คุณกำลังข่มขู่ฉันงั้นหรือ เฉินผิงมองกัวเว่ยอย่างเยาะเย้ยแล้วพูด กัวเว่ยอ้าปากของเขาแต่ไม่พูดอะไรและก้มศีรษะลงอย่างช่วยไม่ได้ หากเป็นเช่นนี้ต่อไปเขาจะถูกเฉินผิงทุบตีจนตาย เมื่อเห็นว่ากัวเว่ยสูญเสียความเย่อหยิ่งของเขา เฉินผิงก็โยนเขาไปข้างๆเหมือนสุนัขที่ตายแล้ว หลงเซียวมองภาพตรงหน้าเขาใบหน้าของเขาแย่มากตอนนี้เขาอยากจะดุเฉินผิงแต่ตอนนี้เขาทำได้เพียงปิดปากแน่น ไม่กล้ายั่วยุเฉินผิงอีกต่อไป แม้ว่าหลงเซียวจะปิดปากไว้และไม่ยั่วยุเฉินผิง แต่เฉินผิงก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะปล่อยเขาไปและเดินตรงไปหาหลงเซียว จากนั้นเขาก็คว้าผมของหลงเซียวแล้วดึงมันไปด้านข้าง เฉินผิงฉันให้ภาพวาดแก่คุณฉันไม่ได้แย่งมันไปจากคุณทำไมคุณถึงยังต้องรังแกฉันอยู่ หลงเซียวถามด้วยความสับสนตัวสั่นเล็กน้อย ฉันไม่พอใจกับแกเลยโอเคไหม เฉินผิงเตะหลงเซียวอย่างแรงที่หน้าอก จากนั้นจึงฟาดหัวของหลงเซียวเข้ากับกำแพงหิน ในไม่ช้าใบหน้าของหลงเซียวก็เต็มไปด้วยเลือด และใบหน้าของเขาก็บิดเบี้ยวเข้าหากัน ทุกคนเฝ้าดูแต่ไม่มีใครพยายามหยุดเขาใบหน้าของกัวเว่ยมืดมนมากแต่เขาไม่กล้าที่จะเผือกอีกต่อไป ปรมาจารย์บูสองคนของตระกูลหลงทำได้เพียงวนเวียนไปรอบๆอย่างใจจดใจจ่อและไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า พวกเขาได้แต่มองดูหลงซิงสวีได้เท่านั้น ใบหน้าของหลงซิงสวีไม่มีการแสดงออกใดๆแต่เขาก็มองด้วยความยินดีในใจแล้ว ตัวเขาเองไม่พอใจหลงเซียวมานานแล้วหากได้รับโอกาสเขาก็อยากจะตบหลงเซียวอย่างรุนแรงเช่นนี้เหมือนกัน หลงเซียวกำลังจะตายแล้วแต่เฉินผิงไม่หยุด ไม่มีใครรู้ว่าเหตุใดเฉินผิงจึงปฏิบัติต่อหลงเซียวอย่างบ้าคลั่งในขณะนี้ และความเกลียดชังระหว่างคนทั้งสองนั้นลึกซึ้งเพียงใด เหตุผลที่เฉินผิงเป็นแบบนี้ก็เพราะเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้เมื่อนึกถึงแม่ของเขาซึ่งยังคงทุกข์ทรมานอยู่ในตระกูลหลง เฉินผิงไม่เป็นไรถ้าคุณฆ่าหลงเซียวจริงๆฉันเกรงว่าอนาคตของคุณจะยากลำบาก ในเวลานี้ตงเจียหาวก้าวไปข้างหน้าและชักชวนเฉินผิง เฉินผิงยิ้มอย่างขมขื่นแม้ว่าเขาจะไม่ได้ฆ่าหลงเซียวแต่ตระกูลหลงก็ไม่สามารถปล่อยเขาไปได้ แต่เฉินผิงยังไม่สามารถฆ่าหลงเซียวได้ เพราะชีวิตของเขาจะต้องแลกกับแม่ บทที่ 993 เฉินผิงปล่อยมือของเขาและหลงเซียวก็ล้มลงกับพื้นราวกับแอ่งโคลน ในเวลานี้หลงซิงสวีได้ให้ปรมาจารย์บูสองคนจากตระกูลหลงช่วยหลงเซียวกลับมา ภาพวาดนี้เป็นของฉันไม่มีใครสามารถเอาไปได้หากใครข้องใจสำหรับภาพวาดนี้ก็สามารถมาลองดูได้ หากไม่มีใครมีความคิดก็จงออกไปซะ เฉินผิงเหลือบมองทุกคนและกล่าว ในเวลานี้ใครก็ตามที่กล้าใช้ประโยชน์จากภาพวาดนั้น ทุกคนก็ถูกกระทืบเช่นกัน หลงเซียวและกัวเว่ยได้รับความช่วยเหลือจากคนจากตระกูลหลง หากฉันไม่แก้แค้นสำหรับสิ่งนี้ฉันจะไม่มีวันเป็นคนฉันจะฆ่ามันอย่างแน่นอน หลงเซียวที่เดินออกจากถ้ำตะโกนด้วยความโกรธหลังจากฟื้นพลังของเขาแล้ว อย่ากังวลไอ้สารเลวตัวน้อยนี้ไม่สามารถออกจากสุสานโบราณได้ ถ้ามันกล้าออกมาฉันจะสับมันเป็นชิ้นๆ ดวงตาของกัวเว่ยฉายแววเจตนาฆ่าเช่นกัน ในเวลานี้ทุกคนในถ้ำออกไปแล้วแต่หนิงจือไม่ได้ออกไปยืนอยู่ข้างๆอย่างเงียบๆเพื่อรออะไรบางอย่าง พี่หนิงทุกคนไปแล้วคุณมัวทำอะไรที่นี่ ตงเจียหาวมองไปที่หนิงจือแล้วถาม ฉันแค่อยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ในโลงศพทองแดง และฉันก็อยากจะอยู่ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น หนิงจือพูดเบาๆ ตอนนี้ความแข็งแกร่งของเราถูกระงับแล้ว ไม่มีใครสามารถเข้าใกล้โลงศพทองแดงได้ คุณคิดว่าไง ตงเจียหาวถามอย่างสงสัย ไม่มีใช่ว่าเขามีพลังอยู่เหรอ หนิงจือชี้ไปที่เฉินผิง เขาจะเปิดโลงศพทองแดงอย่างแน่นอน ตงเจียหาวมองไปที่เฉินผิงแล้วถามว่า เฉินผิงนายวางแผนที่จะเปิดโลงศพทองแดงนี้หรือเปล่า เฉินผิงพยักหน้าตอนนี้เขาได้มาอยู่ที่นี่แล้วแน่นอนว่าเขาต้องการดูว่ามีสมบัติอยู่ในโลงทองแดงหรือไม่ แต่นายต้องระวังที่นี่มีกับดักมากเกินไปและแม้ว่านายจะได้รับสมบัติก็อาจจะไม่สามารถออกไปได้คนเหล่านั้นจะรอนายอยู่ข้างนอกอย่างแน่นอน ตงเจียหาวเตือน ฉันรู้แต่ฉันควรดูของในโลงศพทองแดงนี้ก่อนดีกว่า หลังจากที่เฉินผิงพูดเช่นนี้เขาก็หยุดชั่วคราวและกระโดดขึ้นไปบนโลงศพทองแดงโดยตรง เมื่อมองดูหัวมังกรที่ยกขึ้นเล็กน้อยบนโลงศพทองแดง เฉินผิงค่อยๆใช้มือหมุนแล้วกลั้นหายใจ เอียด ด้วยเสียงเสียดสีฝาโลงทองแดงก็ค่อยๆเปิดออก หลังจากเปิดออกแสงสีทองก็เล็ดลอดออกมาจากโลงศพทองแดง และสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าต่อตาของเฉินผิงก็คือศพ ไม่รู้ว่าผ่านมากี่ร้อยกี่พันปีแล้ว แต่ร่างกายยังคงรักษาท่าทางเดิมไว้ไม่เสื่อมสลายเลย ทั้งสองด้านของร่างกายมีวัตถุหยกอันล้ำค่า ทันทีที่โลงศพทองแดงเปิดออกเฉินผิงก็รู้สึกถึงพลังงานที่จำนวนมหาศาลที่โผล่ออกมาจากโลงศพทองแดงนี้ อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมร่างกายถึงไม่เน่าเปื่อย เฉินผิงมีสมบัติอยู่ข้างในหรือเปล่า ตงเจียหาวตะโกนอย่างสงสัยเมื่อเห็นโลงศพทองแดงเปิดออก ไม่มีสมบัติใดๆเลยพวกมันเป็นเพียงเครื่องประดับและหยกซึ่งไม่เป็นประโยชน์ต่อการฝึกฝน เฉินผิงส่ายหัวไม่สนใจเรื่องเครื่องประดับและหยกเหล่านี้มากนัก ไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ในท้ายที่สุดเขาเลือกเพียงหยกหลายชิ้นที่บรรจุพลังชี่ไว้ในกระเป๋าของเขา ขณะที่เฉินผิงกำลังจะปิดโลงศพวงแหวนสีดำบนมือของศพก็ดึงดูดความสนใจของเขา โดยทั่วไปแล้วจักรพรรดิเหล่านี้ชอบสวมแหวนหยก เขาไม่เคยเห็นจักรพรรดิองค์ใดสวมแหวนสีดำสนิทเลย และมันดูไม่สวยงามมากนัก เฉินผิงรู้สึกว่าแหวนวงนั้นดูแปลกไปเล็กน้อยเขาจึงถอดมันออกใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อแล้วปิดโลงศพ หลังจากกระโดดลงจากโลงศพทองแดงตงเจียหาวก็รีบไปหาเขาและเจ้าจวงก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างอยากรู้อยากเห็น พี่เฉินคุณมีสมบัติอะไรบ้างเอามาดูกัน เจ้าจวงถามอย่างไม่อดทน ในเวลานี้หนิงจือก็เข้ามาพร้อมกับชายชราหลังค่อม